สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ ผมจะมาฝากผลงานครับ รถคันนี้เนี่ย จะเป็นรถของลูกค้าครับ เขาส่งมาให้ผมแก้ไขช่วงล่างใหม่ แล้วก็ทำสีอันนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดตังค์นะครับ คิดแค่ค่าสี 200มั้ง ค่าอุปกรณ์ เพราะว่าผมไม่ได้รับพ่นสีไง พ่นสีแบบแนวใหม่ๆอย่างเงี้ย ส่วนมากจะทำพวกแนวสนิม สีใหม่ๆเลยไม่ค่อยได้ทำ อันนี้เป็นคันแรกเลยครับเนี่ยที่ทำสีแบบให้มันใหม่ๆอ่ะ ก็ได้ประมาณเนี้ยครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูกันคันนี้ว่าแก้ไขอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปรถตอนที่ได้มาตอนแรกนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้แก้ไขให้ดู มา เริ่มแรกเลย เดี๋ยวผมขยับกล้องแป๊บนึงครับ มาจุดแรกที่แก้ไข แต่รถคันนี้เนี่ยเป็นรถมือสองครับ ลูกค้าซื้อต่อมาอีกทีนึง จุดแรกที่แก้คือตัวแขนลิงก์เนี่ยครับ แขนลิงก์อันนี้ ตอนมาตอนแรกเนี่ยเจ้าของเก่าเขาตั้งมาไม่ตรงครับ ทำให้ พวกเฟืองท้ายเนี่ย หรือเรียกว่าคานก็ได้ครับตัวคานหน้าคานหลังเนี่ยมันบิด ทำให้รถเนี่ยเบี้ยว ตอนนี้ก็ปรับแก้ไปแล้วครับ คานตรง ทั้งหน้าและหลัง แล้วก็มีจุดหนึ่งคือ ชุดเกียร์ตัวนี้ ซึ่งไอ้เกียร์ตัวนี้เนี่ย ถ้าวางในพวก C24 พวกกระบะครับถ้ามาวางในกระบะเนี่ย มันจะต้องเจาะรูและขยับเกียร์ใหม่ ถ้าใช้รูเกียร์เดิมเนี่ย เพลากลางตัวนี้มันจะยันครับมันจะยันกับเนี่ย ยันกับเฟืองท้ายเนี่ย ทำให้ เวลายุบตัวเนี่ยมันยุบไม่ค่อยดี มันจะเข้าไปยัน กับเกียร์ตัวนี้ ตัวนี้ผมเจาะรูใหม่ขยับมาตรงกลางครับให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วก็ แกนเกียร์ตัวขับเนี่ย ก็บากร่องใหม่ ยึดตัวหนอนขยับ ให้มันอยู่กึ่งกลาง ให้ระยะ ของ เพลากลางเนี่ย มันไม่ยันครับตอนนี้ไม่ยันละ มีระยะห่างออกมา แล้วก็ที่แก้คือ ชุด servo ตัวนี้ คันนี้เนี่ยเป็น servo เดิมครับ นี่ตัวนี้ อาการมันคือ เลี้ยวได้บ้างเลี้ยวไม่ได้บ้าง น่าจะข้างซ้ายมั้ง เพราะว่าเฟืองมันเป็นพลาสติกครับเฟืองมันแตก มันเลยทำให้เลี้ยวได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ นี่เป็นคานเดิมครับคานพลาสติก เปลี่ยนยกชุดใช้คานโลหะ เฟืองทองเหลือง ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วน ความสูงของรถเนี่ยยังเป็นสภาพเดิมอยู่ครับ ยังอยู่ในระดับเดิม ตัวโช้คนี่อยู่ที่เดิมระดับเดิมไม่ได้แก้ไขอะไร แล้วก็ มา ไหนอีกล่ะ มาที่ล้อครับ ล้อตัวนี้ผมถ่วงล้อไปให้ แถมไปครับไม่ได้คิดตังค์ ถ่วงล้อแล้วก็ยัดฟองน้ำเข้าไปข้างในเนี่ย กันเวลาวิ่ง หรือเหยียบอะไรเนี่ย มันจะตุง มันจะยุบตรงกลางนะมันจะยุบลงไป แล้วเวลารถมีน้ำหนักเนี่ยถ้าไม่ใส่ฟองน้ำเนี่ยยางมันจะแบน แบนไปเลย ถ้ายางมันนิ่มนะครับ จะทำให้ยางแบน ถ้าเสริมฟองน้ำเข้าไปเนี่ยยางมันจะมีความ แข็งขึ้น เหมือนรถจริงนะครับเหมือนเราเติมลมอ่ะ มันจะไม่แบนไปเลย ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มีทำสีนี่ เป็นสีส้มนะครับ สีส้ม เบอร์อะไรผมจำไม่ได้ละ มีเบอร์อยู่ แล้วก็มีตัดเส้น ให้รถดูมีมิติขึ้น ครับสำหรับตัวรถก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูครับ ส่วนของพวกนี้ เป็นเชือก กับพวกขวดน้ำนะครับ เอาไว้ประกอบฉากแถมให้ไปครับ ไว้ท้ายรถ ครับถ้าใครสนใจครับส่งรถมาได้ แต่ผมอาจจะทำนานหน่อยนะครับเป็นเดือนเพราะว่าต้องรอสั่งของด้วย แล้วก็มีเวลาว่างทำช่วงวันอาทิตย์ครับแล้วก็ตอนเลิกงานตอนเย็นๆมาเลยนานหน่อย รับทำหมดครับ WPL SCX 10 พวกรถสเกลครับ ทักมาคุยกันก่อนได้ครับว่าให้แก้แบบไหน ทำรถรุ่นไหน ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สำหรับผลงานอีกชิ้นหนึ่ง ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังจะส่งกลับไปให้เจ้าของ ครับเดี๋ยวไปดู คลิปลองวิ่งดู สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปดูตอนลองวิ่งกัน